ส่วนเอกชนนั่นสองร้อยปู
หมดดินแกนได้อยู่ตัวหั่นน่ะ
<laughs> ได้อยู่ปูไข่แน่อยู่
สมมติ
งวดนี้
ว่าสมมุติดินแกนบ่ได้เลขมันสิออกในเลขรถโยมว่าหนนี่
กราบนมัสการปู่
จ้าเจริญพรใจโยมพ่อ
เมียดยิ่งเตี้ยงปู่ก็ได้ได้จมหาอยู่เอาปู่เป็นยังไงเนาะว่าซั่นว่าสิโทรหาอยู่ปู่
บ่ บ่ค่อยสบายโยมไปโรงพยาบาลสองเทื่อแล้ว
โอ้
เอาเป็นนี่ยังล่ะปู
แล้วมันเป็นแย่ดอกโยมมันยางเป็นบาดลงมามาถ้าเทื่อมันก็สิมาบ่ฮอดฟัดมันเมื่อยๆในดอก
โอ
อื้ม
ยมันอากาศร้อนปูดูแลรักษาสุขภาพเด้อจ้า
ตายแล้วฝน ฝนกำลังตกสองสามมื้อมานี่ก็มาจากโรงพยาบาลนี่นี่ก็มาจากคนนี้
ครับ เดี๋ยวข้าน้อยข้าน้อยสิโอนนั้นจตุปัจจัยให้ค่าน้ำซ่าจักหน้อยอยู่ดอกปู
อ่า
หลังจาก
อ้าวโยมพอเลขเลขชุดนี่งามแต่เด้อ
ครับผม
บ่ได้ตามดอกของ
ครับผมนี่เขียนเลย
ไปเอากระดาษมา
เขมรเพิ่นเพิ่นว่ามันบ่เข้าสองงวดแล้วเพิ่นบ่อยากค่อยอันนี้
อืมจ้า
เพิ่นว่าให้พักเพิ่นจักสองสามงวดเด้อปู่เพิ่นบอกสายเขมรนะ
อ๋อจ้าจ้าปูคือได้
เอาแต่เลขฝันกับเลขปูก็พอเลขปูเฮ็ดสูตรใหม่นี่
ปูคือว่าเลขสิออกอยู่รถอัน
โอ้ยฝันเกี่ยวแม่
เฮฮา ฝันว่าจังไหนปู
ฝันเกี่ยวฝันเกี่ยวแต่ผู้เฒ่า เห็นแต่ผู้เฒ่าก็เรื่องหน่อยกับหนึ่งกับสูตรนี่มันสิออกนี่แล้ว
อืม
แต่เลขเลขสูตรจะมาเฮ็ดใหม่มันมันได้อยู่สี่สูตรเลขสามตัวแต่มันสิตรงเลขฝันอยู่สูตรหนึ่ง
ค่ะ
แต่แต่สูตรหนึ่งนี่มันซ้อนกันอยู่สี่สูตรโยม
นี่สิออกอยู่รถที่ห้าที่ปูเมื่อวานยางระเบิดแล้วปู
ย่านบ่หนีศูนย์กับหนึ่งนั่นนะกับเก้าอะ
ค่ะ เอาปูตัวใดก็จ้า
ของบนก็มักเก้าแล้วหลุดเก้าอย่างเดียวทีหลุดเก้าวิ่งเก้าเลยที่บน
รูดเก้าวิ่งเก้า
เออเลขมันมีอยู่อยู่สี่หาง
ค่ะ
เลขมันมีอยู่ห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
เออตัวนี้แหละมันส้นกันอยู่สี่ศูนย์เนี่ยตัวเดียวนี่ แล้วก็ห้าเก้าสามห้าเก้าสี่
ครับ
ห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสี่
ห้าเก้าสี่ วิ่งเก้าแม่นบ่ปู
แล้วก็เลขปะ เออวิ่งเข้าอย่างเดียวแล้วก็เลข
ค่ะ
ชุดนี้มัน มันถือเลขชุดมันถือกับความฝันนั่นเลยนี่เลขเก้าหาศูนย์นี่ตัวนี้มันถือกับความฝัน
โอ้เก้าห้าศูนย์ก็มีบ่ปู
นี่ถือเลขฝันนี่
เก้าห้าศูนย์ห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าสามห้าเก้าสี่
อ่ามันตอนแรกก็ตัดหางมันไป
ตัดหางมากก็สิมีเก้าเจ็ด เก้าสาม เก้าสี่ ห้าศูนย์
แต่ตมามักที่สุดก็คือเก้าศูนย์กับเก้าเจ็ด
เก้าศูนย์เก้าเจ็ด
สองหางนี่ล่ะฟันให้สองหางมันถือเลขฟันน้ำนี่เลขเลขล่างเอาให้สามคู่หรือเลขล่างลูกสาม
ค่ะ ค่ะล่างล่างวิ่งสาม
สามตัวเดียวโดโด
สามตัวเดียวโคโล
สามกับสองล่ะแต่เอาสาม
เอา
ตัดสองทีม
อ๋อ เอาแต่สาม เอาแต่ตัวเด่น
เออวิ่งวิ่งตัวเดียวเอาแต่สาม
ค่ะ
แล้วก็สามแปดสามเก้า
สามแปด
วิ่งสาม
สามเก้า
สองแปดสองเก้าเท่านั้นแหละ
สองแปด สองเก้า
แต่เลขที่ซื้อหลายที่สุดเลขติดสาม
ค่ะ ติดสาม สามแปดกับสามเก้าเด่นบ่ปู
อ่านี่สองตัวเล่นเท่ากันเลย
ค่ะ
บ่ค่อยสบายโยมก็สิบ่อยากโทรหา
อืมเว้าอยู่เอ้าปูปูเพิ่นคือเงียบแท้น่ะตอนนี้ว่าซั่น
ไปโรงพยาบาลสองเทื่อแล้วนี่นี่
โอ้ยขะน้อยกะ
ตั้งแต่บวงบวงสรวงมานี่ล่ะ เขาโรงพยาบาลสองเทื่อละเลขทูปเพิ่นบวงสรวงเอาอยู่บ่โยมแม่
เลขธูปบวงสรวงที่ปู
แม่นอยู่เด้อเลขปูเลขทูม
ธูปก็แม่นอยู่ดิล่ะปู
บวงสรวงอีปูตาหมดเลยเพิ่นเป็นบวงสรวงใหญ่ได้วันที่แปดที่แล้วมานี่
ค่ะธูปตัวใดจ้า
มันมีอยู่สองหางทั้งหางมาทัดทั้งทูบล่ะเลขทูบมันศูนย์แปดสองครับห้าเก้าเก้า
ศูนย์แปดสองห้าเก้าเก้า
เออเลขทูบเขาบวงสรวงหมดน่ะ
ค่ะ <coughs> โค้งสุดท้ายบ่นี่ปู
แต่ธรรมามักยังเดี๋ยวก็เก้าเจ็ดก็เก้าศูนย์เลขธรรมามักยัง
ค่ะ ปูโค้งสุดท้ายบ่ค่ะ
คงสุดท้ายแล้วตอนนี้แล้วมันบ่ได้นี่ดอกนั่นแม่
อ้าวโค้งสุดท้าย
มันไปเลยบนสองคู่ล่างสองคู่นั่น
เอาทวน
บนหาศูนย์กับเก้าเจ็ดนั่น
ครับ
ค่ะ
เอาทวนตัวเลขแล้ววันนี้
หาศูนย์เก้าเจ็ดตัวล่องมันก็ยังเก้าศูนย์น่ะคู่หนึงอ่ะ
อ่ะ มันมันอ่ามีจ้าปูสามตัวเนาะค่ะสามตัวห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าสามห้าเก้าสี่เก้าห้าศูนย์แม่นบ่จ้าปู
ฟันไปฟันไปสองหางเด้อเลขสามตัว
ค่ะเลข
คู่ใดล่ะ
บาดนี้
เลขสามตัวฟันที่มันติดที่สุดนั่นหาเก้าเจ็ดครับเก้าหาศูนย์นี่แหละสองหางนี่แหละ
ตัด
ขีดเส้นใต้เลย
ค่ะ ขีดเส้นใต้เก้าเจ็ดกับเก้าศูนย์แม่นบ่ปู
เก้าห้าศูนย์นี่แหละ
ค่ะเก้าห้าศูนย์สามตัวคือเก้าห้าศูนย์เนาะ
เก้าห้าศูนย์กับห้าเก้าเจ็ด
ห้า
ห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ดสองหางนี่
ค่ะ
เล่นโลดเล่นได้เลยเลยเล่นได้เสียเลยแหละ
ตัวกันเก้าสามเก้าสี่กับห้าศูนย์แม่นบ่จ้า
อ่าตรงนั้นแหละ
ค่ะสองตัวล่าง เลขวิ่ง เลขขยันนี่วิ่งสามจับคู่มีสามแปดสามเก้าสองแปดสองเก้าเด่นไปที่สามแปดกับสามเก้า
อ่าถูกต้องเลยโยม
เลขทูบศูนย์แปดสองกับห้าเก้าเก้า
สองสองตัวเนี่ยเลขทูป
จ้า <coughs> เลขทูบนี่บ่ตัดให้เพิ่นหลายเพิ่นตัดเอาเนาะจ้าปู
เลขบ่มันไม่เลขทูปแล้วอันหนึงมันเลขหางมันทัดอันแปดสองอ่ะ
อ๋อศูนย์แปดสองหางประทัดบ่ปู
เออต้องแปดสองหางมันทัดเลขทูปมันตัวเดียวนั่นแหละหาเก้าเก้าอ่ะ
อ่า เลขทูบห้าเก้าเก้าหางประทัดศูนย์แปดสองจ้าปู
โอ้เขาเขาจัดบักใหญ่ตัวโยมมื้อนั้นบวงสรวง
อืม
บ่มีผู้ใดมาเราไม่ทุกคนในเขตละมามื้อนั้น
ค่ะเอาจ้าปูเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วค่ะ
ขอเจริญพรเบิ่งก็ให้ร่ำให้รวยได้สร้างบุญสร้างกุศลนำกัน
จ้า สาธุสาธุค่ะ
บ่ค่อยสบายว่าให้โยมแม่บ่ค่อยย่างไปไสมาไสดอกอยู่แต่กุฏิก็บ่ได้อยู่วัดนำอยู่ออกมาอยู่บนเขาผีพี่
ครับ
มันอยู่ศาลาพักศพอยู่ผู้เดียวอยู่ทางนอก
อืม
พระไอ้ลูกวัดอยู่ในวัดมันมีพระอยู่หกเจ็ดองค์ลูกวัดต้องหกองค์เนาะอ่าเจริญพรนะพอ
จ้า สาธุค่ะปู
อ่าให้ร่ำให้รวยให้ทำมาค้าขึ้น
กราบนมัสการ.
เป็นหา